รู้สึกว่า จะรักถุงเงินมากกว่าเพื่อนนะ แล้วถุงเงินจะติด แม่ทุนหัวของเขาเนี่ยมากเลยนะไม่ห่างเลยนะเนี่ยถุงเงินเนี่ยก็จะนอนกอดแม่ทุนหัวเขาตลอดเลย ถุงเงินเขาก็ ติดแม่ถุง แม่ทุนหัวเขานะถุงเงินอ่ะ นี่แหละเพลง นมก็มีนม ตอนแรกหัวนมก็ตีดเดียวตอนนี้หัวนมยาวแล้วมีนมให้น้องกินเฉยเลย
ข้าเป็นถึงเจ้าป่าหิมพานต์
นอนกอด
อาการเจ็บป่วยเจ้าเท่านี้
โอ้ยฮักแหงฮักฮักลูกเขาเนี่ยฮักแหง
มีหรือ ข้าจะรักษาไม่หาย
นะ ไม่เหงา ยายไม่เหงา ยายไม่เหงา ยายไม่เหงา
ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นเจ้าแห่งป่าหิมพานต์ ผู้ยิ่งใหญ่ มีอำนาจปกครอง ทุกชีวิตบนดินแดนนี้ แต่ท่านไม่อาจขวางทางไปยมโลกของข้าได้